สวัสดีค่ะทุกๆท่าน ถ้าพูดถึงสถาบันการศึกษาทางด้านการเกษตร ไม่มีใครที่จะไม่รู้จักมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ซึ่งดิฉันเองก็มีโอกาสได้เข้ามาฝึกอบรมรับความรู้จากวิทยากรหลายๆท่าน ในเรื่องต่างๆอยู่หลายครั้ง แล้วก็มีความประทับใจวิทยากรท่านหนึ่ง คือคุณปรีชารัตนัง ท่านเป็นนักวิชาการเกษตรชำนาญการพิเศษของสาขาพืชผัก ที่ทางคณะผลิตกรรมการเกษตรได้จัดให้มีการฝึกอบรม การบรรยายทั้งภาคทฤษฎีและก็เชิงปฏิบัติ ที่เป็นประโยชน์แก่นักศึกษา หน่วยงานทั้งภาครัฐและก็เอกชน ตลอดจนประชาชนและก็ผู้สนใจทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการผลิตเห็ดเศรษฐกิจ การผลิตเห็ดสมุนไพร การผลิตพืชผักสวนครัว การผลิตผักอินเทรน และอื่นๆอีกนะคะ หลังจากเข้ารับการฝึกอบรมแล้ว ดิฉันได้นำเอาความรู้ที่ได้รับมาลงมือทำแล้วก็ต่อยอดที่บ้าน ตามความรู้ที่คุณปรีชาได้ถ่ายทอดแล้วก็แนะนำให้ทำซึ่งก็ปรากฏว่าต้นไม้พืชผักเจริญเติบโตสวยงามได้ผลเป็นอย่างดี รู้สึกว่าตัวเองปลูกผักแล้วก็ต้นไม้ได้งาม จนมีเพื่อนๆออกปากชมแล้วก็ขอวิธีการนำไปทำดูบ้าง ดิฉันประทับใจมากๆกับความรู้ที่ได้รับ ภูมิใจที่ได้นำสิ่งดีๆเหล่านี้ส่งต่อให้กับผู้อื่นได้ด้วยค่ะ
อาจารย์มีวิธีการถ่ายทอดองค์ความรู้อย่างไรคะ
ครับคำว่าองค์ความรู้นะครับก็น่าจะเกิดจากประสบการณ์ที่เราได้สั่งสมมาเป็นเวลาค่อนข้างจะยาวนานพอสมควรนะครับองค์ความรู้ที่ได้จากการวิจัยได้จากการกระทำลงมือด้วยการทำจริงนะครับวันนี้เราก็หลอมรวมให้มาเป็นเทคโนโลยีที่ง่ายและเหมาะสมที่จะแนะนำให้เกษตรกรนำไปใช้งานได้ทันทีนะครับนั่นคือเรียกว่าการใช้ความรู้ที่อย่างง่ายและเหมาะสมนะครับประหยัดนะครับ ครับสำหรับคติในการทำงานนะครับผมมุ่งเน้นการทำงานอย่างเต็มศักยภาพเต็มกำลังความสามารถนะครับและมุ่งเน้นให้เกิดความสำเร็จของงานนะครับสำหรับจริยธรรมคุณธรรมในการทำงานนะครับเรา ไม่หวังผลประโยชน์นะครับเราหวังผลตอบแทนนะครับจากการให้นะครับถือว่าการให้บริการวิชาการหรือการสอนนักศึกษานะครับทุกอย่างถือว่าเป็นกิจกรรมนะที่เราจะต้องทำอย่างเต็มความสามารถนะครับ
นั่นก็คือเรื่องราวความประทับใจต่อบุคลากรของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ คุณปรีชารัตนัง ที่ท่านเป็นผู้มีความรู้ความสามารถ อ่อนน้อมเสียสละ มีความเพียรพยายาม ขยันและอดทนในการถ่ายทอดองค์ความรู้ที่หล่อหลอมจากประสบการณ์ มายาวนานกว่า 30 ปี ให้บุคคลทั่วไปนำไปทำได้ แบบง่ายๆ ได้ผลจริง บนความประหยัดเพื่อจะมีรายได้ที่มากขึ้นทำให้ความเป็นอยู่ดีขึ้น มีความมั่งคั่งและมั่นคงในชีวิต บนพื้นฐานของความพอเพียง หากบุคลากรของหน่วยงานหรือองค์กรใดสามารถสร้างความประทับใจให้ผู้คนในชุมชนและสังคมได้ สิ่งนั้นจะตราตรึงอยู่ในความรู้สึกและอยู่ในหัวใจของผู้คนได้อย่างไม่มีวันลืม และขอบคุณมหาวิทยาลัยแม่โจ้ที่มอบสิ่งดีๆให้สังคมค่ะ